ครับต่อไปก็จะเป็นการชุดแสดงของ มวยไทยและอาวุธไทยโบราณ จากกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ก่อนประนมก้มเกล้าหนาวดวงจิต น้อมอุทิศฝากกายถวายเสียง รำลึกคุณบรรพไทยได้ภาคเพียร ได้รำเรียนรบสู้กู้ชาติไทย ครับ สำหรับกำลังพลกำลังพลได้รับการสนับสนุนที่ใช้การแสดงจากกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม และกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ชุดการแสดงที่หนึ่งจะเป็นการรำวีระมหาเทพและการรำมวยไทย เพื่อสดุดีวีรชนผู้ เสียสละ และระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา โดยกำลังพลได้รับการฝึกศึกษาจากโรงเรียนสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยมีพ่อครูสมัยและแม่ครูขวัญยืนเมสมาน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนและเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา โรงเรียนสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นั้นเป็นสถานที่ฝึก ศึกษาศาสตร์การต่อสู้ของขุนศึกในสมัยโบราณ การฝึกการต่อสู้ป้องกันตัว จะประกอบไปด้วยอาวุธ หลากหลายชนิดเช่น กระบี่กระบองดาบโล่ ง้าวดั้งทวน และพอง ท่ารำมวยไทย จะประกอบไปด้วย ท่า เทพพรหมสีหน้า ท่าสอดสร้อยมาลา ท่าพระแม่ธรณีบีบมวยผม สับหอกมกซัก ท่าสองเมฆ ท่าเบิกฟ้า ท่าตัดไม้ข่มนาม และท่าคุมเชิงครู ส่วนการรำอาวุธไทยโบราณน นั้นจะประกอบไปด้วยท่า ผมสี่ทิศ ท่าถอดฝัก ท่าหอมปีกหัก ท่าขนานสอดสร้อย ท่าสอดสร้อยมาลาท่ากลับหัวสนาม เสือทำลายห้างช้างทำลายโลงลำล่อและท่าสอดสร้อยมาลา
การใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ท่าที่หนึ่ง ฤาษีมุสะ หักสลับเพชร
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอดทางฟาดตีศัตรู ดูอย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้กระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปะคืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตราย
แม่ไม้มวยไทยท่าต่อไป
ขอให้ลูกให้หลานเป็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
หักพวงอัยลา
เรา
จิกลันม้วนแผ่นดิน
ไทยรัก ไม้มวยไทยสืบสานไว้ที่ยั่งยืนยาวนาน
แม่ไม้มวยไทยท่าที่สอง
ลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล
หมาดีดกระโหลก
ไทยให้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
พระรามเดินดง หักคอเอราวัณ
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู ดูอย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้
แม่ไม้มวยไทยท่าต่อไป
กระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆพระมหากษัตริย์ยอดศึกโบราณกามาต่างสู้มวยไทยสู้พม่าสู้ศัตรูผู้คิดทำลายความเข้มแข็งดังใจมาจากความแข็งแกร่งทางซ้ายศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมกู้ชาติ
ยุทธศรีบนยา เส กวาดลาน แม่ไม้มวยไทยสุดท้าย
เราไทยรัก
นกคุ้มเข้าหลัง
ไม้มวยไทย สืบสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานลูกตกทอดมาไกล
นารายณ์บันเสียด
ไทยให้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย มวยไทย จระเข้ เห็นความกล้าหา ถวายแหวนบนโพนังแทนทางหลวงไอยรา มวยไทย จระเข้